สวัสดีครับ จาก FIFA online 3 by Joystickthai นะครับ กลุ่ม FIFA นะฮะ คราวก่อนแนะนำวิธีการเล่นเกมรับไปนะครับ คราวนี้มาดูแผนการเล่นกันบ้าง ก็แผนที่ผมใช้จะเป็น 4-2-3-1 นะครับ คือที่เด่นๆก็จะมีตัวรับ 2 ตัวครับ กองกลางตัวรับ 2 ตัว ทีนี้มาดูลูกศรกันนะครับ แบบโจมตีนะครับ กลางรับนี่ตัว RDM นี่ผมจะตั้งไว้ 2 ขีดนะฮะ แล้วก็ wing back ฝั่งซ้ายขวาจะเพิ่มเป็น 2 ขีดเหมือนกัน เอาไว้ช่วยแบบ เหมือนให้มันดันขึ้นมาหน่อยนะจะได้แบบคอยกดดันฝั่งตรงข้ามได้ ถ้าเกิดแบบมันเป็นแค่ขีดเดียวอย่างเงี้ย มันจะถอยรับลึกเกินไปนะครับ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาบุกเข้ามาง่าย แล้วก็มาดูป้องกันนะครับ แนวรับนี่จะถอยลูกศรลงหมดเลยนะครับ แนวรุกก็เหมือนกันจะมีแค่ กองหน้าตัวเป้าแล้วก็ forward ฝั่งขวานะครับ ที่ลูกศรจะแค่ 2 ขีดที่เหลือจะเป็นลงมารับเต็มสูบหมดเลยนะฮะ ต่อไปพูดถึง Tactic นะครับ ที่ผมใช้นี่ อย่างอื่นไม่ต้องไปดูมันนะครับ อันนี้พูดถึงเกมรับ เกมรับนี่จะเป็นกดดัน 60 นะครับ ใช้แรงกดดันปานกลาง ก็คือนักเตะมันก็จะไล่บอลอย่างเงี้ยครับ แบบคอยยืนคุมโซนนะ ยังไม่เข้าพรวดพลาด ความดุดันนี่จะเป็น 70 นะครับ อย่างเช่นถ้า ฝั่งตรงข้ามเข้ามาในโซนที่เราแบบเข้าถึงอย่างเงี้ย คอมจะแย่งบอลได้เองนะฮะ เนี่ยแบบนี้ครับ คอมจะแย่งบอลเอง การไล่บอลนี่จะเป็นแค่ 20 นะครับ คือจะเล่นในที่แคบๆนะครับแบบตัวนักเตะมันจะไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ แต่จะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าโดนลูกคอสจาก ริมเส้นอย่างเงี้ย คอสไปเสาสองเงี้ย มันจะค่อนข้างเสียเปรียบฝั่งกองหน้าฝั่งตรงข้าม เพราะว่ามันเล่นแบบแคบไง ถ้าโดนคอสก็คือยาวไปทีเดียวแบบเข้าทำได้เลยใช่ไหม ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้ จะแบบโหม่งไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่ แนวโน้มของทีมนะครับก็ ขีดที่ 2 แผงหลังไม่ค่อยดันขึ้นเท่าไหร่จะอยู่ในแดนตัวเองซะส่วนมากนะครับ ทีนี้ อธิบายตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า แนวทางการเล่นเกมรับแบบนี้มันใช้ได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวไปเล่นในโหมด ranking แล้วกันครับ จะได้วัดผลได้ว่าเป็นยังไง
นำทุกท่านมายังเกมสด
มาดูกันครับ อันนี้ ranking คะแนนประมาณ 1,800 กว่าๆนะครับ
แบบนี้นะครับ นี้ผม อะไรก็เกิดขึ้น แน่นอนนะครับ
มาเริ่มกันเลยครับก็เวลาเล่นเกมรับก็เหมือนเดิมนะครับ
กำลัง
บังคับแค่ตัวเดียวจะเป็นตัว CF RDM หรือว่า
มาแล้วครับ ต่อ
CDM ก็ได้ครับ คือไอ้พวกตัวที่มันอยู่ตรงกลางครับ บังคับแค่ตัวพวกนั้นไว้ อย่างนี้ผมก็จะบังคับทรงไว้นะครับ โอเค ก็ให้เขาบุกไปเรื่อยเราก็ยืนคุมโซนไปเหมือนเดิม
คริสเตียโนโรนัลโด เมสซี่ มาเซโล
เนี่ยครับ พยายามเนี่ย อันนี้เกือบตัดบอลได้นะ
คริสเตียโนโรนัลโด เขาพยายามจะยิงในลักษณะปั่นโค้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับ ดูสิครับมันไม่โค้งเอาเลย
มาบุกกันบ้างครับ
มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้
เกมรุกนี่ผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้จะแบบแนะนำวิธีการเล่นเกมรับแล้วกันนะครับ
แล้วพวกเขาก็ทำได้นะครับประตูแรกครับ สร้างขวัญกำลังใจกับตัวเองครับ สมบูรณ์แบบมากครับ จังหวะนี้ แม่นเหลือเกินครับ
เคนำแล้ว 1-0
เขาหาช่องว่างจนยิงประตูได้ อาร์เซนอลได้ประตูครับ สลาตันอิบราฮิโมวิช
เนี่ยครับยืนคุมโซนไปนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามเขาส่งมันก็จะตัดบอลได้ของมันเองถ้ามันอยู่ในระยะที่
ฟิลิปลาม ยายาตูเร่
ขาไปถึงนะฮะ
ชาบีอลอนโซเมสซี่
มันก็ตัดของมันเอง เนี่ยเห็นไหมครับยืนเฉยๆเดี๋ยวเขาก็ส่งบอลมาให้
ว่า ดีครับแล้วก็ตัดบอลได้ครับ โทมัสโลซิสกี้
มีคนถามมาว่าแผนอย่างนี้ใช้กับคอมได้หรือเปล่าใช้กับคอมนี่ไม่ค่อยได้ผลนะคอมจะเปิดโหมงอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าคอมมันจะ
ลีโอเนลเมสซี่ต่อบอลไปข้างหน้าครับ หาจังหวะเข้าทำ เขาจะสกัดไปกลางสนามได้ครับแจ็ควิลเชียร์
อ่านจาก
มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับ
การที่เราบังคับนะ มันไม่เหมือนคนบางทีเล่นกับคนใช่ไหมเราบุกไปเงี้ยเราก็ต้องอ่านใจ ฝั่งที่รับอยู่ด้วยว่าเขาจะดักเราทางไหนใช่ไหม
โลซิสกี้ เอมานูเอลอาเดบายอ ลาม
อันนี้เล่นกับคอมมันใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่กับคนนะครับ
อิเนสตา
เนี่ยครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ตัดบอลได้ของมันเอง
กาเอลคลิชี โทมัสโลซิสกี้ โรบินฟานเบอร์ซีอาเดบายอ การวิ่งที่ดีนะครับก็สามารถช่วย
เกมรุกก็ไม่มีอะไรส่งไปส่งมา
การ ได้ครับ
ไปไปซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป้องกันได้นะครับ คนที่ยิงก็หมดโอกาสยิงประตูที่ 2 ในเกมนี้ ลูกนี้ถือว่ายิงได้ดีเอามากๆเลยนะครับ คริสเตียโนโรนัลโด เมสซี่
มาดูจังหวะนี้มันก็แย่งบอลของมันเองครับ
เขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราตัดบอลได้เนี่ย
ลูซิโอ ฟาเบกาส
บอลมันจะไปถึงกองหลังเราใช่ไหมแล้ว
หนักเหลือเกินครับและกองหลังชนะครับ
ระบบมันจะ auto ให้ว่า
มาเซโล ยาตูเร่
เราไปบังคับบอล
อิบราฮิโมวิช ชาบีอลอนโซ
เวลาที่เราได้บอลใช่ไหมแต่ถ้าเจอพวกกองหน้าแบบ
เมสซี่ เขาครองบอลอยู่นะครับใช้การผ่านบอลไป
เร็วๆแล้วก็อ้าวโดนเลย
ไม่ต้องคนอายแล้วครับ จังหวะตีเสมอ
เนี่ยถ้าเจอกองหน้าพวกแบบ
ตีเสมอครับ
ที่มันปฏิกิริยาเร็วอย่างเงี้ย
1-1ครับ
สมมติเราได้บอลอยู่เงี้ยไอ้พวกนั้นมันจะฉกบอลได้เร็วก็คือบางทีฉกไปก็ถึงประตูก็โดนยิงเลยจะโดนลูกอย่างนี้นะส่วนมาก
เอบโย ทำได้ยังไงครับ เหนือชั้นจริงๆโรซิสกี้
อย่างไอ้ตะกี้นี่ก็ที่โดนนี่ก็คือแบบ
ยิงได้ยอดเยี่ยมมาก ดีมากครับ
วิ่งตามมันไม่ทันนะแบบมันอยู่ใกล้เขตโทษเกินไปปล่อยเขาหลุดเข้าไปนะ
คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับ
ต้องหาวิธีแก้ต่อไป
การดึงกองหลัง ผ่านบอลไม่แม่นยำเลยนะครับบอลหลุดออกไป จังหวะนี้ทุ่มครับ โทมัสโลซิสกี้ เซคิโอกาเซีย ฟิลิปลาม อันเดรส อิเนสตา
เนี่ยครับคอมก็ยืนบังบอลของมันเองครับ
ออกข้างครับเป็นลูกทุ่ม
คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมาก
เลียเนลเมสซี่อิบราฮิโมวิช
นะครับฝั่งโน้ตบุกมาแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยมันจะได้เนี่ยอย่างจังหวะตะเกียฮะมันคือวิลเชียร์ได้บอลในเขตโทษใช่ไหม
ค่อยบอยนะครับที่ ตา เหลือ ครับ 2 นาทีที่จะต้องเล่นครับในช่วงทดเวลา
เมสซี่มันก็เร็วเหมือนกันตะกี้มันเกือบแย่งบอลได้นะ
วิ่งทำทางนะครับตอนนี้ช่วย
คือถ้าแย่งได้มานี่จะสวยอะต้องแบบตั้งสมาธิดี
เชสฟาเบกาส เพื่อนร่วมทีมต้องการบอลจากเขานะครับตอนนี้เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับเขาเปิดบอลเข้าไปนะครับแล้วไปติดกองหลัง เสียงหวีดดัง
หมดครึ่งแรกแล้วครับผม
เสมอกันอยู่นะครับ คุณคิดว่าครึ่งแรกเป็นยังไงครับ ผมคิดว่าทั้งสองทีมคงพอใจนะครับกับผลที่เสมอกัน
มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ เสมอกันอยู่ 1-1
ต้องการผู้ชนะต้องออกมาแรงกว่านี้นะครับ โลซิสกี้ เอมานูเอล อเดบายอ
เข้าไหมไม่เข้า
โอกาสยิงเลยครับเอาละครับ ลูกเตะมุม
แต่ถ้าเจอนำก่อนแล้วมาเจอพวกแบบคอบอลไปมานี่เราก็ต้องเปลี่ยนแผนเหมือนกันนะ จะยืนรับอย่างนี้ก็
เตะมุมแล้วนะครับ
เวลาก็หมดก่อนนะครับ
ผู้รักษาประตูกำลังขยับเข้าไป
ใช้ได้ดีเฉพาะเวลาที่แบบสกอร์ยัง0-0หรือขึ้นนำอยู่เงี้ย จะใช้งานได้ดีครับผม
สลาตัน อิบราฮิโมวิช ชาบี อลอนโซ
อันนี้ผมเลือกผิดนะไปใช้ฟาเบกาสวิ่งมาตรงกลาง
คริสเตียโนโรนัลโด
มันอาจจะทำให้เพื่อนแบบทับตำแหน่งกันได้นะครับ โอเคแย่งได้
บอลไม่ดีเลยครับ ฟานเบอร์ซี่
คือถ้าแบบมันวิ่งมาชนกันอย่างเงี้ย
โทมัสโรซิสกี้
หรือว่าตำแหน่งมันใกล้กันเกินไป มันจะช่วยกันไม่ดีครับ
อาเดบายอ
คือต้องให้มันแบบระยะ คือยืนในตำแหน่งของมันพยายามอย่าให้มัน
ครับจังหวะนี้เขาจะผู้รักษาประตูได้ไหมครับ ผู้รักษาประตูออกมาครับแล้วก็ได้บอลด้วยเขาฉวยโอกาสได้และเขาก็เสี่ยงได้ดีจริงๆครับ
ก้าวก่ายอาณาเขตกันนะครับ แต่ถ้าเวลาจำเป็นอย่างเงี้ยที่เราต้องกดไล่บอลจริงๆเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ
อิบราฮิโมวิชชาบี อลอนโซ
โดยเฉพาะเวลาที่โดนเจาะจากด้านข้างเนี่ยมันอันตรายเหมือนกัน บางทีถ้าเราต้องไล่เราต้องไล่เหมือนไล่ไปก่อนให้เขาคืนบอลกลับมาแล้วเราค่อย
เอสฟาเบกา โรซิสกี้
กลับไปบังคับกองกลางตัวรับใหม่แบบนี้นะครับ
เมสซี่ ตูเร่ ผู้ตัดสินปล่อยเกมเดินต่อเนื่องอีกแล้ว โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับจังหวะนี้ เมสซี่
โอเค เห็นไหมครับมันจะวิ่งมาตัดบอลของมันเอง
เข้ามาแล้วนะครับผู้เล่นเคลื่อนที่ได้ดีมีความคิดดีครับจังหวะนี้ แจ็ควิลเชียร์แม่ดูแล้วคุณวิศักดิ์ครับ เขาน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ดูเขาหลุดฟอร์มไปหน่อยครับ วันนี้ถือว่าฟอร์มตกเอามากๆเลยนะครับ
ได้ละ
เป็นประตูครับพวกเขาขึ้นนำใช่แล้วครับบางครั้งคุณต้องวางเท้าเพื่อซัดเต็มแรงนะครับ
นำแล้วครับผม สบายแล้วเกมนี้
แต่ว่านี่ผมคิดว่าเขายิงเล่นทางเพื่อเข้ามุมล่างนะครับ อาร์เซนอลได้ประตูนำเมสซี่ ชาบี อลอนโซ อิบราฮิโมวิช
อันนี้อันตรายครับเนี่ยแบบได้บอลแบบนี้รู้สึก
บอลดีครับ เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
ยืนกัน นั่นครับโดนแล้วฮะ
เขาได้ยิงครับไล่มาแล้วครับได้ประตูตีเสมอครับการได้ประตูนำนั้นคือการสร้างเกมให้เขา
ตะกี้ยืนตำแหน่งกันไม่ดีนะครับแบบ กองหลังฝั่งเรามันแบบยืนกันชิดมากเกินไปครับ
ถูกต้องไหมครับแบบนี้ ถูกครับ มันยืนยันว่าถูกต้องเลย เกมนี้ค่อนข้างจะสูสีแล้วนะครับ
แบบทำให้แบบ
2-2ครับ
จ่ายบอลเข้ามาเขตโทษอย่างเงี้ยไอ้พวกกองหน้าที่พลิกบอลไวๆอย่างอีบาหรือว่าเมสซี่โรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยมันจะพลิกบอลแล้วก็ยิงได้ง่ายครับ
โรบินฟานเบอร์ซี
ส่วนหนึ่งเพราะว่า ผมเล่นแบบ
โทมัสโลซิสกี้
ยังไงอ่ะมันแคบๆด้วยอะมันก็เลยแบบโดนจับบอลแล้วพลิกบอลง่ายมันก็เลยโดนยิงไปแบบตะกี้นะฮะตอนนี้ก็2-2อีกแล้ว
อาเดโบย เอาละครับเป็นโอกาสครับ
แต่วิธีการรับที่ผมได้แนะนำไปนี่มันก็ใช้ตัดบอลได้หลายครั้งเหมือนกันยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู
กับบอล ครับชาบีอลอนโซ
ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับเนี่ยครับวิวเชียร์ก็แย่งบอลเองได้
วันนี้จ่ายบอลไม่ค่อยดีเลยนะครับอิเนสตา ฟิลิปลาม เล่นได้เยี่ยมครับจังหวะนี้ในการผ่านบอล ชาบีอลอนโซล่ามใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับยังคงเสมอกันอยู่นะครับ
มันก็ยืนไปยืนคุมตำแหน่งไปเดี๋ยวเขาก็จ่ายเสียงของเขาเอง
จะมีผู้ชนะในเกมนี้หรือไม่ครับ โลซิสกี้ เชสฟาเบกาส เอมานูเอล อเดบายอ กลับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
โอเค คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับไม่รู้ต้องมีต่อเวลาด้วยหรือเปล่า
อีก 2 นาทีเท่านั้น ลิโอเนลเมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด
นาทีที่ 88 แล้ว
ชาบีอลอนโซ สลาตัน อิบราฮิโมวิช จังหวะนี้อาจจะเสียเปรียบได้เลย
เห็นไหมครับจะตัดบอลของมันเองถ้าเกิดเขาส่งเข้ามาในระยะที่กองหลังเราหรือตัวรับเราแบบ
หลังสกัดได้ซะก่อนครับ
บอลที่แบบที่เราวิ่งไปถึงนี่เขาก็จะแบบตัดบอลของมันเองนะครับ
ทำได้เนียนและแม่นยำมากครับ
ลูกนี้ยังไงครับโยกไปแล้วยิงโอ้โหยิงออก
แล้วนะครับมีพื้นที่แล้วครับเอาละครับจบ 90 นาทีแล้วเป็นช่วงต่อเวลาพิเศษ
จะชนะอยู่แล้ว เลยต้องดูกันยาวเลยทีนี้
น่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ทั้งสองทีมเลยครับต่อเวลาพิเศษเริ่มแล้วนะครับจะเป็นดราม่าหรือไม่ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นครับ เซคิโอ ลามอส เตียโกซิวา
ถ้าใช้พวกกลางลุกอย่างเงี้ยมายืนอย่างเงี้ยคือบางทีมันจะวิ่งไปทับตำแหน่งกลางรับนะครับทำให้มันแบบอาจจะวิ่งกันสับสน
อิเนสตา อิบราฮิโมวิช สุดยอดครับสุดยอด เล่นได้แน่นอนครับ
ฝั่งตรงข้ามเจาะเข้ามาได้ครับ วิธีเกมเล่นเกมรับแบบนี้มันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งบางคนที่เขาเล่นบุกแบบที่อ่านใจฝั่งรับอย่างเงี้ย คือเราบังคับแค่ตัวกลางรับใช่ไหมกองหลังเราไม่ได้บังคับอะ
ก็มี
เราก็
ซิสกี้ เป็นประตู
ยังไงเขาก็เดาเราไม่ออกว่าเราจะเข้าบอลตอนไหนบางทีถ้าเราไปวิ่งไล่อย่างเงี้ยเขาก็รู้ใช่ไหมเราแบบวิ่งโถมมาไปฝั่งนี้เขาก็หักหลบอีกทางนึง
ยังอยู่ครับใน ใจงาม เห็นแล้วให้โดน
หรือไม่ก็โดนโยกหลอกเงี้ยหลังหักกันไปก็มีครับ
โกจัดเลยครับ ถูกจับล้ำหน้าครับ
อันนี้เป็นข้อเสียของเวลาที่เราใช้กองหลังวิ่งไล่บอล
จะให้แฟน เปรียบนะครับ แต่ว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วย
หรือไม่เวลาเรากดสลับเปลี่ยนตัวบังคับอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นเกมรับเงี้ย
เกมให้ได้เปรียบ เมสซี่เขาให้บอล
มันจะมีบ่อยแบบกองหลังมันวิ่งวิ่งกันอยู่เรากดเปลี่ยนตัวบังคับไปอย่างเงี้ย
เข้าช่องครับ
มันก็แบบกองหลังก็จะหลังหักนะครับ
ก้าวเข้าไปแล้วนะครับก็หยุดการผ่านนี้ไว้
พอแบบเปลี่ยนการบังคับกระทันหันอย่างเงี้ย มันก็เป็นข้อเสีย
ผ่านแล้วครับตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับ
ของการที่บังคับกองหลัง
เอาละครับเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับ
หมดไปแล้วครึ่งแรกนะครับ
หากว่ายังยิงกันไม่ได้แน่นอนครับจะต้องเป็น
ยังเสมออยู่ 2-2 เดี๋ยวถ้ามีจุดโทษแล้วเดี๋ยวผมจะอัดไว้เลยแล้วกันเดี๋ยวจะสอนวิธี
โกโลตูเร่
เซฟจุดโทษ ว่า มันวิ่งมาแบบไหนยิงยังไง
อาร์เซนอลได้ทุ่มนะครับตำแหน่งดีมาก
ตอนนี้มาดูวิธีการเล่นเกมรับไปก่อน
แต่มุมครับตอนนี้ คริสเตียโนโรนัลโด วิ่งทำทางได้ดีมาก
ถ้าเขาบุกมาแบบนี้นี่ทรงไม่ดีนะครับ เพราะว่าหลุดตำแหน่งกันหมด
อันเดรส อิเนสตา
เห็นไหมครับ ทางฝั่งซ้าย
อิบราฮิโมวิช
แบ็คหายนะครับ อันนี้เอาตัวมาก็โดนครับ
ซัดเลยครับและนี่เป็นประตูที่ทำให้พวกเขาขึ้นนำครับสู้กันมาตลอด
โดนเกมสวนกลับนะครับ
90 นาทีครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ
ฝั่งซ้ายมันโล่งนะตะกี้ลงมากันไม่ทันไปยืนกัน 3 คน
ว่าขึ้นนำ ดูว่าคู่แข่งน่าจะยิงคืนได้แล้วนะครับอาร์เซนอลกำลังนำอยู่ครับโรซิชกี้
อีบามันวิ่งถึงด้วย เราไม่มีตัวเบรกมันด้านหน้าครับวิ่งมาก็แบบมีพื้นที่เยอะ ทำให้เราต้องแบบ
ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับ
ยิงคืนได้ละ
โอ้ได้ครับโอกาสได้ประตูตีเสมอได้สุดครับเอาละครับพวกเขาโดนจุดโทษไปแล้วครับตีเสมอได้แล้ว
ทำให้ พูดถึงตะกี้นะทำให้เราต้องแบบยังไงเอากองหลัง ตะกี้ยังเห็นกอเซียนี่วิ่งไปใช่ไหมตอนที่อีบามัน
นี้ เชื่อเอา
กระชากไปทางฝั่งขวา
ดูเหมือนจะแพ้แล้วแต่ว่าเขากลับมาตีเสมอได้
กอเซียนี่วิ่งไปเสร็จมันก็หลุดตำแหน่งนะครับ ทำให้ตรงกลางมีพื้นที่ส่งมาให้เมสซี่
3-3ครับผลล่าสุด เมสซี่ สลาตันอิบราฮิโมวิช
ก็ให้ระวังตรงนี้ให้ดีด้วยครับอย่าให้หลุดตำแหน่งนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด นั่นจะเป็นโอกาสทองนะครับแต่กองหลังมาได้ทันเวลา
ก็ โดนยิงไป3 เมตรนะฮะแต่ว่าโดยรวม
ผ่านบอลให้ดีครับ คนมารับบอลด้วย
มันก็ยังพอใช้
อาร์เซนอลครับ มีโอกาส
ผมถือว่า
ทุ่มไปในที่อันตรายครับ
ยังพอโอเคอยู่นะตัดบอลสวยๆได้หลายครั้งเหมือนกัน ถ้าอาจใช้คล่องก็น่าจะดีครับ
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลเยี่ยมซานติกาโซล่าเอาละครับยังคงเสมอกันอยู่
อ้าว ก็จบเกมนะครับผม
แมตช์นี้อาจจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับ
จุดโทษต่อ
มันเป็นจุดโทษครับ
ยังไงก็ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม สวัสดีครับ